สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวครีม DivaSoul นะคะ เป็นครีมกล่องสีแดงแบบนี้นะคะ สำหรับความพิเศษของครีมนี้ก็คือมีเทคโนโลยี Red Mist นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รวมส่วนผสมจากสารสกัดสีแดงทั้ง 6 ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์จาก ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็สเต็มเซลล์จากโสม สาหร่ายแดง มะเขือเทศ ทับทิมนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบเรามาดูเนื้อครีมข้างในกันนะคะ เนื้อครีมข้างในนะคะ เปิดกระปุกมาปุ๊บ เป็นขนาด 30 กรัม แล้วก็จะมีลักษณะที่ ใสๆสีชมพูแบบนี้นะคะ พอเราแตะมาเนี่ยลักษณะจะเป็นเนื้อเซรั่มครีมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลย นี่นะคะ เมื่อทาไปที่ฝ่ามือ อันนี้รู้สึกจะทามากไป จะชุ่มชื้นมากๆ เหมือนเราเติมน้ำให้กับผิวเลยค่ะ แล้วก็ซึมเร็วมากๆนะคะ ตัวนี้สามารถเติมได้ทั้งวันโดยไม่ล้างไม่ทำให้เมคอัพออกด้วยนะคะ ดูชุ่มชื่นขึ้นเลยค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ